ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้พามา พามารักษานะครับ มาดูวิธีการรักษาไอ้ไก่ลงพื้นนะครับ ไก่ที่เป็นหน่อนะครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เราต้องรีบรักษานะครับตอนนี้ก็ มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้นะครับ แต่ว่าผมต้องรักษาให้หายก่อนนะครับ ก็หายแน่นอนนะครับ การรักษาของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารักษามาหลายตัวแล้วนะครับ ดั้งเดิมผมเคยลงคลิปเก่าๆไปแล้วนะครับ ตั้งหลายครั้งแล้ว คลิปนั้นน่าจะหลายแสนวิวอยู่นะฮะ ก็ สูตรที่ผมใช้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อยาอะไรที่ราคาแพงเลยนะครับ ก็หาตามบ้านเรานี่แหละครับ อย่าง ที่ผมใช้ก็คือต้นดอกรักนะครับ ผมก็จะใช้ยางของมันนะครับ ที่เป็นสีขาวๆนะฮะ เอามาทาตรงใต้ใต้เท้าของมัน ตอนนี้ไก่ของผมเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ก็คือเป็นไก่ลงพื้นนะครับ มีมีหน่อออกมานิดหน่อยนะครับนี่ฮะ เวลาเดินมันจะเขย่งมันจะเจ็บนะครับนี่ฮะ แต่ตอนนี้ใกล้จะหลุดแล้วนี่ฮะ ใกล้จะหลุดแล้ว เพราะว่าผมทาไป อ่าประมาณรอบรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทา ทาเอายางขาวๆอย่างเงี้ยฮะ ก็มาทาตรงตรงที่มันเป็นเอ่อจุดเนี่ยฮะ ก็ทาทาทั่วเท้าเลย มันก็จะแตะหลุดออกนะครับ เหมือนกับอ่า เหมือนกับเอ่อแผลเลยนะฮะ แกะออกได้นะครับ ต่อไปมันก็จะหลุดออกเป็นเท้าปกตินะครับ นี่ฮะ ไก่ใหญ่ไก่เล็กใช้ได้หมดนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เอาไปทิ้งไว้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะหลุดเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ อะไรที่มันแพงๆนะครับ ก็เอาตามบ้านเรา นะครับ เชื่อผมนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ต้องไปแกะ ไม่ต้องไปผ่านะครับ ปล่อยให้มันหลุดเองนะครับ ตกสะเก็ดเองนะครับ เนี่ยฮะ เหมือนเราเป็นตาปลานะครับ เราก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับ แกะให้เลือดออกแล้วก็ เอาไอ้นี่เอายางตัวเนี้ยจิ้มเท้าเนี่ยฮะ อย่างเงี้ย มันก็หลุดไปบางส่วนแล้วนะครับ ตอนแรกมันมันเยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยสาเหตุก็ เดินในพื้นที่ที่มันแข็งนะครับ เนี่ยฮะ อ่าต้องทานะตรงก้อยเป็นนิดนึงนะฮะ แตกก็เราก็ทาทาทา เดี๋ยวมันก็จะหลุดนะครับ แห้งหลุดออกเป็นเนื้อใหม่เองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะครับ นี่ฮะ รีบรักษานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหนักข้างเดียวนะครับ แต่ก็จะต้อง ข้างนี้ก็เป็นนิดหน่อยนะครับเนี่ย ก็ ก็ทาให้ทั่วนะครับ โอเคครับ ทาแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ นะครับ มันก็จะหลุดนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ